สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เจ Channel นะคะ ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางตัวเลขนะคะ ที่น่าสนใจประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ ท่านผู้ชมมีเลขในใจกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีก็มาฟังทางนี้นะคะ แม่เจก็ไปหาแนวทางมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เก็บไว้พิจารณากันนะคะ ไปหาลอตเตอรี่ไว้กันนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และกดแจ้งเตือนให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็มาเริ่มกันที่ชุดแรกนะคะของคนไทบ้านนะคะ งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ 3 ตัวก็ 704 705 2 ตัวก็ 47 76 78 79 และ 89 นะคะ ไปต่อกันที่แนวทางของหนุ่มเหนือนะคะ รัฐบาลไทย 1 เดือน 12 64 นะคะ วิ่งรูดที่ 0 และ 1 นะคะ วินได้ที่ 0 5 7 9 และ 1 นะคะ ตัวฟันก็ 19 นะคะ มาดูชุดเจาะ 2 ตัวนะคะ 05 15 07 17 09 19 3 ตัว 705 517 และ 519 นะคะสำหรับแนวทางหนุ่มเหนือนะคะ ไปตามกันต่อค่ะสำหรับแนวทางบ้านไผ่เมืองพลนะคะ ก็ให้มาที่เด่นที่ 7 และ 8 นะคะ ท่านผู้ชมวินเล่นนะคะ 75 76 79 70 85 86 89 และ 80 นะคะ แม่เจก็ฝันเห็นเลข 7 นะคะ ท่านผู้ชมเมื่อคืนแต่ไม่รู้ 7 อะไรนะคะ ไปตามดูที่แนวทางของแอดเทพนะคะ 1 ทค 64 นะคะ 3 ตัว 094295 2 ตัวนะคะ 9495 14 84 แล้วมีตัวเผื่อด้วยนะคะ 86 และ 96 นะคะ 2 ตัวเล่นบนและล่างได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่แนวทางของแอดหนุ่มใหญ่บุรีรัมย์นะคะ สรุปล่างนะคะ 82 62 92 72 02 และ 52 นะคะ ไปกันต่อที่แนวทางของแอดใบหอมนะคะ 3 ตัวบนนะคะ 305 407 2 ตัวบน 05 07 2 ตัวล่าง 12 และ 17 นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ ไปต่อที่แนวทางของแอดสุยนะคะ งวดนี้ให้มาเม็ดเดียวนะคะ 79 นะคะ ท่านผู้ชม ไปตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางชุดเต็มล่างนะคะของแอดตั้มนะคะ สูตรปราบเจ้ามือนะคะ ให้มาที่ 20 25 27 60 65 67 80 85 และ 87 นะคะ ไปกันต่อที่แนวทางของแอดอุทัยจันทร์มนตรีนะคะ 2 ตัวบนชุดเต็มนะคะ 52 53 54 12 13 14 เน้นที่ 51 นะคะ ไปตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางของอาจารย์สามารถนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะ หางเดียวนะคะ 748 นะคะ ชุดทอง 74 78 84 นะคะ บนล่างวิ่งรูดที่ 7 และ 8 นะคะสำหรับแนวทางอาจารย์สามารถนะคะ ไปตามกันต่อสำหรับแนวทางของแอดวินะคะ เด่นบนที่ 6 นะคะ รองที่ 3 และ 9 นะคะ คู่โต๊ด 63 64 93 69 เด่นล่างนะคะ 8 รอง 1 และ 6 นะคะ คู่ล่าง 81 86 61 89 นะคะ ดับบนที่ 0 นะคะสำหรับแนวทางของแอดวินะคะ ไปต่อกันที่แนวทางรัฐบาลไทยของแอดคูเมืองนะคะ 1 เดือน 12 64 นะคะ 74 94 34 54 และ 64 นะคะ ไปกันต่อที่ชุดตัดเน้นๆนะคะของน้าอ้วนนะคะ ก็ตัดมาให้แล้วนะคะ 705 704 2 ตัวก็ 05 50 04 40 แค่นี้นะคะท่านผู้ชม มาดูกันว่างวดนี้น้าอ้วนจะเข้า 3 ตัวอีกไหมนะคะ ท่านผู้ชมชอบก็จัดได้เลยนะคะลอตเตอรี่น่าจะเปิดแล้วนะคะ ไปตามต่อค่ะสำหรับแนวทางของเสือสั่งฟ้านะคะ รัฐบาลไทย 1 ธันวาคม 2564 นะคะ 3 ตัว 758 859 นะคะ ชุดเน้นนะคะ 58 59 47 นะคะ เม็ดเดียวก็เน้นที่ 58 นะคะท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ชุดเต็มนี้นะคะ 57 ตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม ไปตามต่อแนวทางของเณรน้อยนะคะ ซื้อหวยยังโยมนะคะ 1 เดือน 12 64 นะคะ 3 ตัวก็ให้มาที่ 258 584 2 ตัว 58 84 และ 47 นะคะ ไปต่อที่แนวทางของแอดลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ บนและล่างนะคะ มาดูชุดเต็มนะคะ 18 12 13 15 78 72 73 75 98 92 93 95 08 02 03 และ 05 นะคะ ตัวเน้นก็ตัดออกมาที่ 6 หางนะคะท่านผู้ชม ก็ตัดมาที่เลข 02 78 92 08 72 93 นะคะ ตรงใจกับท่านผู้ชมตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะคะ มาดูที่ชุดเน้นล่างนะคะ สำหรับของแอดลือลั่นนะคะ มาดูชุดเต็มก่อนนะคะ 10 50 70 80 11 51 71 81 16 56 76 86 19 59 79 และ 89 นะคะ ก็ตัดมาที่ 70 51 และ 76 นะคะ สำหรับแนวทางของแอดลือลั่นนะคะ ท่านผู้ชมชื่นชอบก็จัดได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณแนวทางทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟังนะคะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเฮงๆ หมานๆ เลยจ้าเด้อ เจอกันใหม่สำหรับแนวทางชุดต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ